Good afternoon รอบเย็นนะครับ วันนี้ไลฟ์2คันเลยนะครับรถเข้าใหม่นะครับ Honda CB 650F นะครับ ปี 2017 สีเทาดำนะครับ ตัวนี้สวยมากๆ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ซื้อผมไปนานแล้ว ประมาณ 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ เอามาขายคืนเพราะว่าไม่ได้ใช้รถเลยนะฮะลูกค้าผ่อนหมดก็ขายคืนนะครับ เรารับซื้อคืนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นเรารับซื้อทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ซื้อจากร้านเรา หรือว่ารถที่ซื้อจากที่อื่นนะครับ เป็นมือสองเอาว่าเป็นบิ๊กไบค์300 cc 250 cc ขึ้นไป ผมรับทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ รับปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลยนะครับ รับซื้อลูกค้าที่มีเล่มแล้วก็รับซื้อนะครับ แล้วก็สำหรับ เจ้า CB คันนี้นะครับ ของแต่งเต็มลำนะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พาเลยมาเลย ยางหน้านะครับ Dunlop นะครับ เป็นลายติดรถเลยนะครับ ที่ ตั้งแต่ออกมานะครับคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับซีเรียสผมเปลี่ยนยางให้ได้นะครับ เอาว่าผม support ให้ครึ่งหนึ่งแล้วกัน หน้าหลังนี่ไซส์120กับ170นะครับ ประมาณ 3,000 นะครับ ลูกค้าออกนะครับ ที่เหลือผมจัดการให้นะฮะเอาว่าเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ปี 17 127 70 17 นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ ตัวนี้จานดิส ไม่มีตกร่องนะครับ สวยเซนเซอร์มีขึ้นสนิมบ้างนิดหน่อย โช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ ปั๊มหน้า Nissin 2 pot ซ้ายขวานะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะฮะ ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ แกนโช้ค2ต้นนี่สวยๆนะครับ ไม่มีตาโมตาแมว ไม่รั่วไม่ซึม น้ำมันไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ลองแล้วนะครับ แม้แกนซีลกันฝุ่นจะแต่งรายงานก็ตามนะครับ แต่ซีลยังดีอยู่นะครับนะฮะ ไฟหน้า Full LED นะครับ อ่ะไฟ stop ใช้ได้ ไฟสูงติดนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมโรงงานนะครับ ชิวหน้าแต่ง Motive นะครับ กระจกปลายแฮนด์ Racing Power นะครับ ก้านมือเบรกปรับซ้ายขวา 6 ระดับนะครับ ตัวนี้ ของ Motive เหมือนกันนะครับ ปั๊มเดิม ประกับซ้ายขวาสวยนะครับ มีสึกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ สี แล้วก็แต่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดดีนะครับเปาะแปะดีนะครับ Motive กันรอยฝาน้ำมัน แล้วก็ Motive กันหัวเข็มขัด แล้วก็กันลื่น นะข้างถัง Motive เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างครบนะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 17,800 กว่าโลนะครับ ตอนที่เขาเอาไปประมาณหมื่นเอาว่าไม่เกิน 14,000นะครับ เขาใช้ไปไม่กี่พันโลนะครับนะฮะลูกค้าอยาก ขี่เล่นๆนะครับ ไม่ได้ออกทริปไม่ได้อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบเรียงระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฟันสวย ตัวนี้มีการ์ดหม้อน้ำสเตนเลสของ Motive ด้วยนะครับนะตัวนี้นะ คอท่อเรียงๆสวยๆแบบนี้เลยสเตนเลสนะครับ นะฮะกันล้มนะครับซ้ายขวาไม่มีแปะใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันเบรกสวยเดิมนะเซ็นเซอร์หน้ายางอยู่ครบไม่ถลอกนะครับโครงสร้างแชสซีตัวถังรอยออกอาร์คจากโรงงานโดยตรงนะครับ เท้าต่างๆไม่มีสไลด์นะครับ ไฟเลี้ยวหลังเป็นแบบ ตาแมวแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับสองที่เลยแจ่มแน่นอน ท่อนะครับ เป็นของ Burst Out นะครับตัวนี้คาร์บอนแท้นะครับเดิน3นิ้วครึ่ง 3.5 นะครับเสียงลั่นแน่นอนนะครับปั๊มนิชชิน จานดิสไม่มีตกร่องนะครับด้านหลังผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกศูนย์นะครับ แล้วก็ยางหลังอย่างที่บอกจากเดิมโรงงานนะครับลายเอาว่าผมต้องบอกงี้ว่าเวลาลูกค้าดูรถเนาะ ไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามนะครับถ้าเรารู้สเปคของยางสเปคของโซ่เราจะรู้ว่ายางคู่ตัวรถที่ติดมาเนี่ยเป็นยางเดิมหรือว่าเปลี่ยนมาแล้วสมมุติว่าคันนี้ปีผลิตคศ2017ยางต้องปี17นะครับหรือปี16นะครับยางต้องเบิกก่อนรถอยู่แล้วแต่ถ้า คันนี้ปี17จุดกลางปียางต้องปี17นะครับแต่ถ้าผลิตต้นปี17ยางอาจจะเป็นปี16ได้นะครับให้สังเกตสันนิษฐานประมาณนี้แล้วดูที่ดอกยางสัมพันธ์กับรถไหมสัมพันธ์กับไมล์รถไหมรถคันนี้วิ่งหมื่นกว่าโลดอกยางก็ยังเหลือนะครับก็ถือว่าสัมพันธ์กันนะฮะ เกือบ 20,000 โลนะครับยางไม่บวม นะครับ ท้ายสั้น SPW นะครับไฟเลี้ยวอย่างที่ผมบอกนะ มี2ฝั่งนะครับอ่ะเปิดแยกซ้ายเปิดขวานะครับติดครบเบรกหน้านะครับเบรกเท้านะครับติดครบไหมชัดเจนเนาะ โอเค ตัวนี้พับแม่เหล็กนะ บางโซ่หลังสวยเดิมดีนะครับสติกเกอร์ขาดนิดหน่อยโซ่ไม่สายสเตอร์เหลือเต็มนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆสวย การเกียร์ของเกียร์ไม่มีล้มการล้มฝั่งนี้เนียนๆนะครับแข็งเครื่องเนียนๆนะครับไม่เคยล้มแปะใดๆเครื่องไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับกับเกณฑ์ต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับสติกเกอร์ชุดสีเนียนอยู่แล้ว 100% นะฮะตัวนี้ต่างๆนะครับสีดูดีมากนะครับปั๊มสองข้าง สี่ pot นี่ก็เอาอยู่แน่นอนนะฮะ โอเคประมาณนี้อ่ะให้ดู stopper กันนิดหนึ่ง stopper สวยใสนะครับเหลี่ยมดีนะฮะ เลขตัวถังดีนะครับเลขเครื่องยนต์ front เดิมโรงงานอยู่แล้วแน่นอนนะฮะมา ฟังราคาคันนี้กันนิดหนึ่งนะฮะราคาคันนี้นะครับ 167,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับรถปี 2007 CB 60 167,000นะครับผมการันตีเลยว่าร้านผมไม่มีราคาเนี่ยไม่เป็นรองร้านในกรุงเทพถูกกว่าซะด้วยซ้ำนะครับในรถหลายๆรุ่นนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับออกรถอยู่ที่ 7,900 บาทจบเลยนะครับลูกค้า นี้จะเอามาดาวหมดเลยก็ได้หรือจะเอาดาวคันนี้ 7,900 อย่างที่ผมบอกก็ได้นะครับเหลือเงินกลับบ้านสามารถทำได้นะครับลูกค้าร้านเรานะครับตั้งอยู่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอเมืองนะครับใครไปไม่ถูกก็ search Google Map ว่า Gsuperbike Big Bike มือ2หรือว่าเฮงเฮงมอเตอร์มอเตอร์ไซค์มือ2นะครับจะขึ้นพาลูกค้ามาที่นี่นะครับมาดูรถกันตัวจริงที่นี่นะครับ รถร้านเรานะครับการันตีเลขไมล์แท้ ไม่กอใหม่กอมายินดีคืนเงินรถไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ไม่ไต่ต่อเลขตัวถังไม่ทำตีเลขตัวถังใหม่ไม่มีนะครับแล้วก็รถหน้า18ต้องใสเท่านั้นนะครับอย่างคันนี้นะครับรถมือที่2ลูกค้าซื้อไปเป็นมือที่3นะครับ นะก็ การันตีถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผมพูดมาชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขตัวถังแดงๆที่ผมคืนเงินให้ลูกค้า 100% นะครับที่ซื้อไปพร้อมค่าเสียเวลาค่าตกใจ 20,000 บาทนะครับโอเคไปเดี๋ยวไป test drive กันนิดหนึ่งคันนี้ขอเป็นเส้นใหญ่นะวันนี้ เพราะว่าคันนี้มันเสียงมันค่อนข้างดังนะครับวิ่งในหมู่บ้านเดี๋ยวจะกระเจิงนะครับผมมันจะกระเจิง นะฮะมันดังมากๆนะครับผมขอเป็นเส้นใหญ่เลยนะฮะ โอเคก็ขออนุญาตปิดไมค์ตัวนี้เพราะว่าจะได้ยินเสียงแบบเล้าๆจากโทรศัพท์นะครับ เสียงลั่นมากนะครับก็ดังอยู่นะครับแล้วก็ข้อเสียคันนี้คือยางแม่งหมดสภาพนะครับการันตีแล้วกันลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับการเปลี่ยนให้หน้าหลัง ยางหน้าไว้กันหนึ่งนะครับแต่ยางหลังผมใส่เป็นไซส์170ให้ลูกค้าไป ลูกค้าไม่ต้อง support นะครับผมเอาความรู้สึกของลูกค้าหนักเพราะว่าผมขี่เองก็เสียวเหมือนกันนะครับบางทีออกล้อมันคันนี้คือล้อแบบปุ๊บล้อหลังปุ๊บนะครับว่าอันตรายนะครับก็ เอาความปลอดภัยก่อนครับก็ฝากด้วยนะครับบิ๊กไบค์2 Gsuperbike นะครับรับซื้อขายและซื้อขายทุกรุ่นนะครับสวัสดีครับ